สวัสดีค่ะพบกับเซลล์พักกันอีกนะคะ วันนี้จะมารีวิวค่ะกังหันตีน้ำนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะเป็นรุ่น Super D นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันเลยค่ะ กังหันตีน้ำรุ่น Super D นะคะ วัสดุโครงสร้างทำมาจาก Stainless ซึ่งมีคุณสมบัติกันสนิม ส่วนตัวแกนใบพัดชุบด้วย Galvanize ทุ่นลอยจำนวน 3 ทุ่นนะคะทำมาจากพลาสติกเกรด A อย่างดีใช้งานได้ยาวนาน ใบกังหันขนาด 27 นิ้ว 8 แฉก 4 วง แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้นะคะ เป็นโพลีคริสตัลไลน์ขนาด 330 วัตต์ถึง 350 วัตต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่อง service กันนะคะ ช่อง service นะคะส่งถ่ายกำลังแบบเกียร์ทดและเฟืองโซ่ลดแรงเสียดทานค่ะ รอบการตีน้ำนะคะ ได้ถึง 90 รอบต่อนาที ความแรงขึ้นอยู่กับแสงแดดค่ะ โดยประมาณ 5-9 ชั่วโมงต่อวัน มีความปลอดภัยจากการโดนไฟฟ้าดูดค่ะ เพราะเป็นระบบ DC แรงต่ำเป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวกังหันตีน้ำรุ่น Super D ของเรานะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อเรามาช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ